มา EP 15ตามหาตัวตึง ไม่ได้ลงคลิป 2-3 วันเลยเด้อ FC ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง <laughs> ฝากกดติดตาม เด้อ
เป็นผู้ชาย
จะได้ไหมเนาะตัวตึง อุ้ย โอ้ มันมี skill อะไรวะเนี่ย ใบเหรอ อุ้ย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 แตก อันนี้อะไรเนี่ย
First blood.
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอากดกระโดดไม่ขึ้น โอ้ยตาย ไปนั่งยองๆเฉยเลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
Double kill.
<laughs> กดกระโดดแล้วมันนั่งเฉย เอ้ยตาย ปุ่มก็อยู่ไกลกันอยู่นะ กลุ่มกระโดดกับปุ่มนี่ไหม ทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นตาเพชรวะเนาะนี่เนาะ <laughs> เดี๋ยวซิว่าคนไหนจะเป็นตัวตึง ดูก่อนเด้อ เอ้า ไม่มีใครยิงได้เลย ลงว่าต้องหาได้สักคนนะ มาดูดิ หลอดไม่หลอด ตึ๊ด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 เข้าไปเลย อยู่ตรงไหนให้รู้กัน
First blood.
อยู่ไหนวะ เฮ้ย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 เอา
สองอย่าง
อ๋อ มันอยู่บนหลังคา สองตัวอุ้ยสองตัว เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝั่งไหนวะ โอ้ เพื่อนแตกหมดแล้วนี่ อ้าว ไม่เห็น โอ้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Double kill.
เอา skill ทำไมไม่ถึงวะ
ฝั่งวัดแดง
ไม่คิวนึงมันน่าขึ้นนะ อ๋อ
ไม่ได้หรอก
เราลืมเอาตัวไอ้นั่นมานี่หว่า ไม่ได้คิวกันเลย ดูดิ จะหาตัวตึงนะ ลุงว่าต้องได้นะสักคนนะ
เฮ้ยเฮียโซบับ
นี่ลงเล่นมา3 เกมแล้วนะเนี่ย
โอ้ยยังไม่เจอ
แต่ยังไม่เจอ อยากเจอคนตึงๆสักตัวหนึ่ง คนในตี้ เดี๋ยวจะ อัปเดตให้ดู ว่าจะเจอไหม
แล้วพอเนี่ยมันขึ้นไปบนแล้วเนี่ย นี่หาออฟ
เอ้าไม่เห็นว่ะ ไม่อยู่ตรงไหนกันวะ
ป่าไปไหนออฟเดียว
เฮ้ยไปแม่งเลย ไปเลย วิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเข้าข้างในมันเข้าข้างในตัวหนึ่ง
First blood.
ไหนอะโอ้มันขึ้นข้างบนโอ้นี่ตัวหนึ่ง โดดยิงมันเลย โอ้ยว่า ว้ายมันมีตัวโคบไก่ด้วยบ้าเอ
Double kill.
ที่หายว่ากูกำลังลงไปหาเพื่อนกู
้ย ตายเลย ไม่ได้คิวจ้อย <laughs> มา 3-0แล้วเนี่ยจะแพ้ไหมเอ่ยโอ้ยมา เกมนี้ขอเด้อ ลุงจะเข้าไปบี้เลย
ป่า
<coughs> เราต้องบี้มันเลย
โอ้ย
ไม่บี้ไม่ได้อะ ไม่เล่นฝั่งนี้เข้ากลางเลยออกไปฝั่ง
นี่รัดกู ไม่มีพาสซีฟเพื่อน
บี้ถึงที่มันเลย
เออได้แล้วไอ้น้องมานี่มามามึงมามานี่มา
มันไปทางไหนให้รู้กัน ไม่สนอะ
เอ้ยพวกขี้นี่มึงรัดกูกันรัวๆเลยโอ้ไปได้
ใครจะเข้าไม่เข้าไม่รู้ลุงเข้าก่อนอะ ไหนเฮ้ย
พาสซีฟแล้ว
มันอยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างบน
พาสซีฟกูดาว
เฮ้ยนี่มีตัวมา มีตัวมา
ขอของหน่อย
นั่นไง เห็นแล้ว
กูมึงให้
เอาสักหน่อยกันนะ อุ้ยไม่แตก เอ้าเพื่อนแตก
ไอ้เหี้ย
First blood.
ไหนล่ะโอ้เพื่อนเข้าไปอีกเข้าไปอีก เพื่อนเข้าไปเข้าไปโอ้ยมายืนริมลุงไปไม่ได้
ขอบคุณนะ
รอมันก็ไม่ได้
ช่วยด้วย
เดี๋ยวลุงจะไปอัดตัวนี้ต่อเดี๋ยวชูเพื่อนลงมา
ไปแล้วอ่ะเพื่อนลองมาดิ
ไหนอ๋อนั่นไงอยู่ข้างบนแตกซะมึง หัวแตกซะมึง
โดนเลยมึง
ไหนไอตัวบนตัวบนตัวบนถอยยิงถอยยิงเอามันโดดไอเย็ดเป็ดกูเข้าเลยแล้วกัน
ตีนะตีนะตีนะไม่ไหวไม่ไหวตีนะไม่ไหว
ไม่สนละ มันเจ็บอะมันโดดลงอะ เฮ้ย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 
ดาม
เนี่ยมันอยู่มุมนี้แหละนี่ไงเจอละอัดแม่งเลยหัวแตกไปซะ
Double kill.
สมน้ำหน้า <laughs>
เดี๋ยวเอาเลย
ได้กี่คิววะเนี่ยโอ้ได้2คิว สงสัยจะเล่นไม่ไหวแล้วมั้ง
ของอยู่นี่
ไม่ได้ไม่ได้
ให้เพื่อนแบกมั่งนะ เพื่อนเหมือนจะตึงนะคนหนึ่งเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม damage ไล่ขึ้นมาแล้ว
ลงไปล่าง เอามาขึ้นกับเอามาลงหน้ากับผมเพื่อน เหี้ยโดนตีอ่ะ
คนเล่นตะไหนมันต้องโคบเพื่อนได้แต่โคบเพื่อนไม่ได้ครับไปไม่รอดอ่ะ
เหี้ย
บุกเลย
เห็นไหม
ใครบุกไม่บุกไม่สนนะลุงบุกอย่างเดียว เฮ้ยเสียงมีคนวิ่งเสียงมีคนวิ่ง
นี่ ใช่
ไหนวะ
ตาย
โอ้ เอาไม่โดนอีก มันไปไหนวะ เอ้าไม่เห็น
เอ้ยไม่เป็นไรน้องเอ้ยเหี้ยขับโก้กู
โอ้นี่ไง ดูด ออกมา นี่แน่เอา
First blood.
ได้คิวหนึ่งแล้ววะปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน
นี่แวนแม่งสกัดอะไร
โอ้เรียบร้อยเพื่อนตึงอยู่เนี่ยคนเนี้ยตึงเดี๋ยวดูนะ ไหนไหม เนี่ยมา2คิวเหมือนกันนะ
กูหนึ่งมึงเดียวไม่เป็นไร มีคนมาทำอะไรกูอยู่
ของอยู่นี่
นะขอให้ได้เด้อ
ไปตรงนั้น ของอยู่นี่
เฮ้ยได้แล้วไอ้น้อง
นะ
เอาไอ้เหี้ยกูลืมอี
ตอนนี้เราก็ตามทันแล้ว
ไม่ใช่เดียวไกลกู
ไม่ต้องซีต้องเอาให้ได้
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
เอาไอ้เหี้ยอะไรแม่งหายอุตส่าห์ได้เท้าสี่ยึดไหม
ไปเลย
หาแค่อะไรในพุ่ม
ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดยิงโอ้ยกดยิงไม่ทัน
เพื่อนบอก
โอ้ เน็ตวับ โอ้ยโดนอีกแล้วกู ไอ้บ้าเอ้ยทำไมจะกด skill ได้อะ มันแก้ยังไงอะอันนี้
กูมี skill กูไม่มี skill
เสียงอยู่ตรงไหนวะ ไม่เห็น มันอยู่ข้างในรถหรือเปล่า
ช่วยด้วย
เฮ้ย เพื่อนล่วง ไปทางไหนอะ
วิ่งดิวิ่งเลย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 
ไม่เห็น มันอยู่ข้างไหนวะ นี่แอบดีชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยเดือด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 
เฮ้ยเฮ้ย
First blood.
โอ้ยแม่งแอบโอ้ ตายเลย
Double kill.
โดนแอบเพื่อนก็ล้มไปคนหนึ่ง
ช่วยด้วย
ชุบได้ไหมเนี่ยเอาชุบน้อยชุบน้อย สวย
Ace!
โอ้เพื่อนตึงว่ะ
ขอบคุณนะ
เจ็บไปแล้วคนนั้นเจ็บไปหมดเลย น่ะ6 คิวแล้วเห็นไหมเนี่ย แสดงว่าเพื่อนคนนี้เก็บ4คนเดียวนั่นเนี่ย ตานั้นมัน2เองเนาะ โอ้เพื่อนตึงเนี่ยคนนี้ตึงลุงดูเขาเล่นแล้วเนี่ยเห็นไหม ชื่ออะไรก็ไม่รู้ลุงอ่านไม่ออกเนาะ อย่างน้อยขออีกสักคิวนึงปะ เกมที่4ขอคิวนึงให้ได้สัก4คิว ยังไงต้องชนะ ดูมันก็ไม่ตึงเท่าตีเรานะตีเราไอ้คนนั้นตึงมากเลยเล่น อุ้ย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 มันเห็น
ตัว
โอ้โห
มี
ร้ายกาจนะมึง
เยอะ
ไหนอะ
มีฮัลโหลได้ไหมอ่ะ
เอาระเบิดไปกินปื๊ดบึ้ม มันอยู่ไหม เฮ้ย
ไม่ได้
เพื่อนอย่าลงไปดิ อย่าลงไปโอ้ลงไปทำไม เอาระเบิดไปกินวืด
มึงวิ่งเข้าไปซุ่มป้อมทีเดียวป้อม
ตุ้ม อ้าวไม่เจอคน แล้วคนมันอยู่ตรงไหนวะ
First blood.
โอ้เหลือ2คนเองตายหมดแล้วโอ้ยังไงนั่งไงนั่ง ยิงไม่ได้
หนีได้หนีได้หนีได้มึงสนใจมัน
มาดูมันจะไปทางไหน อุ้ยวงบีบแล้วนี่วะ
เฮ้ย
วนลงด้านหลังดีกว่าลงด้านหลังลงด้านหลังดักมันเลย
เรียกของ เรียกรอกูรอข้างหลังนะกูรอข้างหลังนะเพื่อน
นั่นไงเสียงมันอยู่ห้องนี้
กูรอมันปีนหนีนะเพื่อน
เสียงมันอยู่ในห้อง เอาเลยแล้วกันเพื่อนโคบให้หน่อยเด้อ
มันกลัวเหมือนมันรู้
สวยดูด อัดเลยแล้วกันไปเลยจ้าไอวอไอวอไอวอโอ้ยไอวอไม่ติด
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอวอไอวอไอวอโอ้ยมันเอาปุ่มแท่นอะไรมาเอาเพื่อนคนนี้เก่งตึงตึงตึง
Triple kill.
สุดยอดเลย โอ้เพื่อนเอาไป9 คิวเลยตัวเนี่ย นะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ลุงด้วยเด้อขอบคุณมากมายจ้าที่ดูคลิปจนจบ